โอเคผมขอกราบสวัสดีทุกคนทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาสุ่มห้องร้องเพลงแกล้งร้องเพี้ยนนะครับผม EP ที่ เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ครับผมเพราะพี่เนมไม่ได้ทำมาประมาณ 1 เดือนถึง 2 เดือนแล้วครับผมบอกเลยว่าแต่ละคลิปของสุ่มห้องร้องเพลงแกล้งร้องเพี้ยนนะครับผมบอกยอดวิวโคตรจะดีนะฮะแต่ว่า พี่เนมไม่ค่อยจะทำนะครับผมเพราะว่านานๆทีเราจะมาทำร้องเพี้ยนนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจพี่เนมหน่อยนะครับผมไปรับชมคลิปเลยดีกว่า let's go 1 4 8 4 3 4 1 4 8 8 4 3 4 ใช่1 4 8 8 5 3 4เธอช่วยมาช่วยฉันจะแค่ได้ไหม
พี่เป็นไรพี่เมาเหรอ
เพราะในเวลาที่นี้ถ้ามันไม่มีเธอมันฉันจะอยู่ไม่ไหว
กูว่าเขาเมา
เมาว่ารักแถบแบบว่ารักเธอ
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
ไอ้มันไปเวนั้นได้ไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปเวนั้นได้ไง
เมา เมาว่ารักแถบ
แบบว่ารักเธอ
กูเคยได้ยินแต่
เคยแต่เบอร์
เคยได้ยินแต่เบอร์ว่ารักแถบ
เอาเบอร์ว่ารักแถบแปลว่าอะไรหรอ
แบบว่ารักเธอ
Oh, every time I see you.
ก็เธอช่วยมาเจอกับฉันจะกลายได้ไหม
เขา เขาเป็นอะไร
พี่เป็นบ้าเหรอ
อย่าลืม ไม่เราไม่เป็นบ้าอยากเป็นแฟนเธอมากกว่า แต่เราร้องเพลงให้เธอฟังก่อนนอนได้ทุกคืนเลยนะ
ไม่อยากฟังเสียงเพลงอยากฟังเสียงอื่น กูเจอแต่ละคน
เจอแต่ละคน
เพื่อนเพื่อนมีอะไรจะถาม
ครับผมอาเฮียหลีอาลีเฮียเฮียหลีอาลีเฮียพามพามไม่ใช่
ไม่ โต๊ะเตียงระเบียงราวบันได
อะไรนะ
โต๊ะเตียงระเบียงราวบันได
อ่ากลางถนน
วิ
โอ้ย
อุ้ย
มา
เราเป็นผู้ชายที่ดีนะครับ
ดีไม่ห่างเหรอ
ฮะ เราเป็นผู้ชายที่ดีนะครับ
ดีไม่ห่างเหรอ
เอาไหมเนี่ยผู้ชายที่ชอบร้องเพลง
ไม่ชอบร้องเพลงร้องอย่างอื่น
เต้เคยฟังเพลงฟีโลโมนเปล่า
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยอุ้ย
อ้าว
เฮ้ยเราชอบมากเลยอ่ะ
เจชอบเนี่ย
เฮ้ยใช่เหรอให้เราร้องให้ฟังปะ
ใช่ปี อยากอะไรนะ
ให้เราร้องให้ฟังวะ
อยาก
แล้วคนไหนเหรอที่ชอบเพลงฟีโลโมนน่ะ
รับงานอ่ะสนใจติดต่องานเราเปล่า
อ๋อเท่าไหร่ครับออกคนละครึ่งทางปะ
What the
เดี๋ยวเราอยากฟัง
ร้องเพลงร้องเพลง
ฟีโรโมน
ใช่
ฟีโรโมนฟีโรโมน
พร้อมยังครับเธอช่วยมาเจอกับฉันคืนได้ไหม ให้เราดีดกีตาร์ด้วยปะ
อะไร
เรามีกีตาร์นะแต่เมื่อคืนเราโดนทุบหัว
คุณมาเจออะไรอ่ะได้
เอาเราให้เราดีดกีตาร์ด้วยไหม
ปวดขมับ
ได้ได้
<coughs> เงียบต้องเงียบกันก่อนนะ
ปวดเยี่ยวเหรอ
มา เขาเอาจริง
เธอช่วยมาเจอกับฉันทุกคืนเลยได้ไหม เพราะในราตรีนี้ถ้ามันไม่มีเธอมันฉันจะอยู่ไม่ไหว ออกมาจากเมืองกรุงเพื่อจะได้เจอกับเธอ อีกครั้งที่เชียงใหม่ยังไม่อยากจะกลับไป เพราะหัวใจยังอยากเจอ อยากจะใช้เวลากับเธอไปแสนนานอยู่ในห้องที่ปราศจากแสงไฟ กอดกับฉันให้เธอมานอนแนบแขนไว้ บอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปเป็นแฟนใครเราไม่สนอะไรที่ทำให้แค้นใจอยากให้คืนนี้เราสองคนแค่หาฝันบอกกับเธอว่าคืนนี้เราเป็นแฟนกัน ฉันมีเธอและเธอมีฉันแค่นั้นที่อยากจะขอ ฟีโรโมน เธอคิดเหมือนกันไหม ฉันแค่อยากจะกอดเธอไว้ในคืนนี้ <coughs> เพราะมากฟังแล้วปวดขี้มึงออกห้องไป <laughs> อ๋อลืมเมาครับขอโทษ <coughs> พอได้ปะครับ
โอ้ย
จะทำเสียงอย่างนั้นสิครับ
ไม่ชอบเพลงนี้มากแล้วก็
อุ้ยเราก็ชอบเหมือนกันไม่ใช่หมายถึงเพลงนะหมายถึงเธออะ
君の虜になってしまえばきっと。
สนใจให้ไปร้องเพลงให้ฟังก่อนนอนทุกคืนป่ะครับ
ก่อนร้องเพลง
เอา
ก่อนนะ
เอ้ยเอาอันนั้นเอาแฟนธนาเธอเหรอน่ะโอ้จบแล้วโอ้เราไม่เชื่อแฟนเธอนั่นเลย
อะ ไม่ใช่ เธอก็เป็นจริงเป็นจังได้นะเวลาร้องเพลงแต่เธอชอบทำตัวไม่จริงไม่จังอ่ะ
ปกติเราก็เป็นคนจริงจังนะครับถ้าเธอพร้อมแล้วก็
ไอ้เหี้ย
แล้วก็
พี่เขาเลิกเนี่ยเขาเมายาพี่
หมดเลย
เปล่าครับเมื่อกี้กดเอฟเฟกต์เสียง
หมดลูกคนที่เพลงก็
เสียงอะไรวะเสียงร้องเพลงกูแบบเมื่อกี้หายไปหมดเลยอะ
อืม หายไปเลย
เออ
โอเค number one
ขอโทษครับเมื่อกี้วอร์มเสียงครับเอาเราถามเธอเนี่ยเธอแบบสนใจที่จะไปร้องให้เราไม่ใช่สิสนใจที่จะ
<laughs> เอาไปได้เหี้ย
<laughs> สนใจ
เราร้องเพี้ยนนะ
ไม่เป็นไร
ถ้าแบบนี้เราร้องให้ฟัง
ไม่ถ้าเกิดร้องเพี้ยนไม่เป็นไรแต่ขอที่ร้องแบบเป็นจังหวะแบบร้องแบบตามจังหวะไปนะ จังหวะตบจังหวะเสียงตบมืออะไรเราไงอะไรแบบเนี้ยร้องตามเสียงจังหวะเราใช่
เราชอบร้องคอมจังหวะอะ
<coughs>
<laughs>
ปกติเวลาร้องต้องมีหมอนนะ
อะไรนะ
เพราะว่าตอนร้องมันจะเก่งๆ
อืมมันเป็นจังซี่นี่เอ
<coughs> อ้ายบิน
ง
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะถ้าเกิดไม่มีใครสนใจเฟซทวิตเออถ้าเฟซบุ๊กเรา
เยลโล
เปล่าครับเมื่อกี้เพื่อนหัวเราะครับ
เออ
แหมไม่เลื่อยเหี้ย
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะครับถ้าเกิดอยากฟังเสียงเราบ่อยๆก็ มาที่ห้องเรานะ
ส่งโลมา เดี๋ยว
โดมา
โอเคครับฝันดีครับทุกคน
วันนี้นะบ๊ายบาย
อืม ไปแหละ
One eternity later.